กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อพี่น้องนะครับ ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับเนาะนะครับทั่ว ฝ่าเมืองไทยรวมไปถึงพี่น้องทางอุดรทุกๆท่านนะครับ หลังจากนะครับที่นะครับ วีอุดรพาเพลินนะครับ ก็บ่ได้ลงคลิปนะครับมา ก็ถือว่านะครับ หลายมือหลายวันนะครับเนาะนะครับในมื้อนี้นะครับเนาะ วีอุดรพาเพลินนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะครับเนาะช่วงนะครับยามแลงนะครับ หลังบ้านหลังเฮียนหลังครัวเนาะนะครับที่ได้มาถ่ายทำ พูดคุยนะครับพบปะนะครับกับพี่น้อง FC นะครับหรือบ่แม่น FC ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับรวมไปถึงพี่น้องทางอุดรทุกๆท่านนะครับเนาะนะครับ มาพี่น้องนะครับมากินข้าวแลงนำกันเด้อนะครับกับโอเออุดรพาเพลินนะครับ มากินข้าวแลงนำกันในมื้อนี้นะครับเนาะ กินข้าวแลงนำกันพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็ ลาบเป็ดนะครับเนาะ ลาบเป็ดแซ่บๆ อันนี้ก็ต้มเป็ดนะครับ ต้มปีกเป็ดนะครับ ซื้อมาแต่นะครับ พีซีนะครับพีซีบ่อน้ำนะครับเนาะ ผักสดๆนะครับ ผักกาดหน่อยเนาะสดๆพี่น้องนะครับ กรอบๆในมื้อนี้นะครับเนาะ มาพี่น้องนะครับ ผู้เขารับชมติดตามทางช่อง YouTube ทุกๆท่านนะครับรวมถึงทาง Facebook นะครับของอุดรพาเพลินนะครับทุกๆท่านนะครับ ที่ได้รับชมติดตามมากะบ่แม่นน้อยๆปีนะครับที่พี่น้องได้รับชมติดตามมานะครับเนาะ อาจจะครึมๆแหน่จักหน่อยนะพี่น้องนะครับเพราะว่าแสงแฟลชกับแสงไฟครัวนี่มันปะทะกันนะครับเนาะ อาจจะ เห็นผู้ถ่ายทำเนี่ยอาจจะผิวคล้ำๆนะครับเนาะนะครับ แล้วก็บ่ได้คล้ำนะครับ วีเป็นคนผิวเผินผิวขมิ้นนะครับเนาะนะครับ อันนี้คือมันจังเหมิดซื่อๆนะครับแฟลชปะทะกับไฟครัวนะครับเนาะพี่น้องนะครับ มาพี่น้องกินข้าวกินน้ำนำกันนะครับกับโอเออุดรพาเพลินนะครับเนาะนะครับ ในช่วง บรรยากาศนะครับหลังบ้านหลังครัวนะครับ ทางนอกก็เป็นหนาวๆพี่น้องนะครับ เข้ามาทางในก็ เป็นสีอุ่นนะครับ ข้าวแลงพี่น้องนะครับหลังจากที่นะครับ ได้ทำการทำงานนะครับเนาะนะครับทางบ้านทางเฮียนนะครับเนาะ ช่วงข้างบ้านข้างเฮียนนะครับ กวาดถนนทางนะครับ หดต้นไม้ต้นไหลนะครับให้หัวอาหารกบหัวอาหารปลานะครับข้างบ้านข้างเฮียนนะครับเนาะของโอเออุดรพาเพลินนะครับ กล้วยกำลังงามพี่น้อง ถืกฝน ผมดินใหม่กำลังงาม ความรักพี่น้อง ผักคะน้า ผักกาดดอกเฮาเนาะกรอบ ยกซดเลยพี่น้อง ปีกเป็ดพี่น้องนะครับจากพีซีนะครับ บ้านบ่อน้ำเนาะนะครับ มื้อนี้ก็มาจากนะครับขายสิ่งขายของนะครับเนาะนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ก็ได้เฮ็ดงานนะครับเฮ็ดงานก็โอ้เมียพี่น้องนะครับ เมียคักนะครับบ่ได้พักผ่อนสองมาก็ขายของนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าได้พักผ่อนเล็กๆน้อยๆเนาะกลับขึ้นมานะครับ คำแรงมากก็ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานคือเก่าเนาะนะครับ มื้อนี้ก็ได้ไปค้าไปขายนะครับทางนะครับ บ้านโคกน้อยเนาะนะครับ ทางบ้านสังหลวงนะครับ กิ่งนะครับอำเภอนะครับเพ็ญนะครับเนาะนะครับ ทางจังหวัดอุดรธานีของเรานะครับ โอเออุดรพาเพลินก็ขอขอบพระคุณพี่น้องนะครับ อย่างมากล้นมากมายเด้อนะครับรวมถึงทางอำเภอผือแน่นะครับเนาะนะครับ ทางอำเภอเมืองเนี่ยนะครับเนาะทุกตำบลทุกหมู่บ้านนะครับเนาะที่ได้อุดหนุน คือสิ่งซื้อของซอยโอเออุดรพาเพลินนะครับในแต่ละมื้อแต่ละวันก็ ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องนะครับ อย่างมากล้นและอย่างมากมายนะครับ ด้วยดีเสมอมาอย่างสูงกันแล้วนะครับกราบสวัสดีครับ รวมไปถึงพี่น้องผู้เขารับชมติดตามทางคลิปช่อง YouTube นะครับเนาะนะครับ กะ โอเออุดรพาเพลินก็ขอขอบคุณขอบคุณอย่างเช่นเดียวกันนะครับ TikTok เนี่ย YouTube Facebook นะครับเนาะที่พี่น้องได้รับชมติดตามในแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับ โอเออุดรพาเพลินนะครับก็ขอขอบพระคุณพี่น้องนะครับ อย่างมากมายอย่างสูงกันเลยนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ เหนียวแรงพี่น้องนะครับ ข้าวแลง ข้างหลังครัว ก็คิดว่าบ่ได้ลงคลิปมาหลายมื้อหลายวันเนาะพี่น้องนะครับกับมื้อนี้ก็ถือโอกาสดีๆนะครับ มาสร้างความอบอุ่นนะครับ ในยามหนาวนะครับเนาะ ในนะครับ มื้อนี้ก็ เป็นวันที่1นะครับเนาะเพราะว่าเดือนกุมภาพันธ์นะครับพ.ศ. 2565นะครับมีแค่28วันเนาะนะครับ28หรือ29นะครับเนาะบางเดือนบางปีนะครับเนาะนะครับ จังไรก็เข้าเดือนใหม่นะครับเป็นเดือนมีนานะครับ มีนาคมนะครับเนาะมีนาคมนี่ลงท้ายด้วยคมนี่ต้องนะครับ มีทั้งหมดนี่นะครับมีทั้งหมดนะครับเนาะนะครับก็ ลงท้ายด้วยคมนี่30วันนะครับเนาะในแต่ละเดือนนะครับเนาะ ในแต่ละเดือนก็อาจจะมีวันสำคัญนะครับ เป็นบางมื้อบางวันนะครับเนาะ ในแต่ละ อาทิตย์นะครับ กรอบไปแล้วพี่น้องเนาะ กินกับป่นหมู่เนี่ยเนาะ เข้าเดือนนะครับ แล้วตัดมาทางนะครับ พูดคุยกับพี่น้องนะครับเนาะนะครับ เข้าเดือนนะครับ กุมภาพันธ์นะครับ เป็นเดือนมีนาคมนะครับเนาะ อีกจักหน่อยก็เดือนเมษายนนะครับเนาะนะครับ เมษายนนะครับ เข้าหน้าเทศกาลสงกรานต์นะครับเนาะ ก็บ่รู้คือกันว่าสิมีการรวมตัวนะครับ การเล่นน้ำเล่นในนะครับ ไปเล่นไปเที่ยวหม่องนั้นหม่องนี้บ่นะครับ ในแต่ละปีนะครับเนาะนะครับ ก็ในช่วงนี้ก็คือช่วงโควิด-19 นะครับเนาะนะครับ ก็ขอให้พ่อพี่น้องนะครับเนาะนะครับ FC รวม FC ทั่วฟ้าเมืองไทย รวมถึงพี่น้องทางอุดรทุกๆท่านนะครับ เซฟตี้นะครับเนาะ ออกจากบ้านจากเรือน อย่าลืมปิดแมส ปิดจมูกนะครับเนาะนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงนะครับ ในการติดเชื้อระบาดของโควิด-19 นะครับ ในขณะนี้นะครับ ยังบ่ได้ออกจากเมืองไทย จากโลกเฮาไปก็แล้วกันนะครับ ฝากไว้จักหน่อยเด้อนะครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้องกับลาบเป็ด ผักสดๆ มา ผักคะน้าอ่อนกับผักกาดนะครับ ผักกาดอ่อนนะครับเนาะ ผักกาดหินนะครับ กับลาบเป็ดมัน กับต้มเป็ดเนาะ ปีกเป็ด น้ำหยดจริงๆ นะครับ ต้มเป็ด ปีกเป็ดใส่ข่าอ่อนพี่น้อง ใส่ใบม่อนนะครับ <coughs> หอมห่วยๆ พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวแลงนำกัน พี่น้องทุกๆท่านนะครับเนาะ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ดี คุณตาคุณยายก็ดีนะครับ รวมไปถึงน้องนุ่งนะครับ ลูกหลานก็ดีนะครับเนาะนะครับ ทางอุดรของเฮานะครับ ก็ได้ไปค้าไปขายนะครับ ในมื้อนี้ครับ หรือว่าพี่น้องได้ซอยเนาะนะครับ ซื้อสิ่งซื้อของซอยนะครับ ถือว่าดีนะครับ วีก็ขอขอบพระคุณพี่น้องทุกๆท่านกันแล้วนะครับเนาะนะครับ หาเฮ็ดเอาทำพี่น้องนะครับ ค้าขายไปนำก็ถือว่าจำใจหมู่อยู่ดอนพื้นก็ทำงานไปพร้อมนะครับเนาะนะครับ กอกๆแกกๆไปนะครับ จักหน่อยก็เข้าไฮ่หน้านาเนาะพี่น้อง ไฮ่หน้านา ฝนปีนี้ดีกับผลผลิตนะครับ พี่น้องอาจสิดีขึ้นนะครับเนาะ นะครับ มื้อหนึ่งฝนมันหลาพี่น้อง ช่วงที่ได้ดำไฮ่ดำนานะครับ อาจสิฝนบ่ตก ผู้บางคนบางท่านนะครับ อาจสิจวบน้ำจวบในนะครับ ใส่กล้าใส่มุ้งเนาะ ใส่ข้าวใส่น้ำนะครับ เพราะว่าน้ำมันแห้งนะครับเนาะ ฝนก็เลยมาตกหล้าๆ นะครับ ช่วงที่สิได้เก็บเกี่ยวนะครับเนาะ ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับ ในปีหนึ่งเนี่ยเนาะนะครับ ปีนี้คันฝนดีพี่น้องอาจสิผลผลิตดีขึ้นนะครับเนาะ นะครับ พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทยเฮานะครับ รวมถึงพี่น้องทางอุดรทุกท่านนะครับ โอกาสนะครับ ในช่วงนี้ครับ ก็ ในช่วงนี้ขณะนี้นะครับเนาะ ก็บ่คิดว่าร้อนนะครับ อาจสิหนาวอยู่นะครับเนาะ นะครับ มื้อหน้าต่อไปอาจสิร้อนเนาะพี่น้องนะครับ ฝนอาจสิตกนะครับ ก็เอาฤดูฝนนะครับเนาะ ไฮ่หน้านา ก็หลายๆ เทศกาลนะครับ ในมื้อหน้านะครับเนาะ ก็บ่รู้ว่านะครับ สิมีการจัดขึ้นมาบ่นะครับ หลายๆ เทศกาลนะครับ ในวันข้างหน้านะครับเนาะ คือโอเออุดรเพื่อนบอกผมนึกว่าสงกรานต์นะครับ บ่รู้ว่าสิได้จัดบ่ได้จัดนะครับเนาะ คันโควิดนะครับ ยังระบาดอยู่ในตอนนี้นะครับ อาจสิบ่ได้จัดนะครับเนาะ อาจสิคงสิเป็นนะครับ บ้านไผบ้านไผนะครับ เมืองมันประมาณนะครับเนาะ นะครับ ลดการรวมตัวนะครับเนาะ ครับ สนุกสนานนะครับ บ้านของไผของมันประมาณนะครับเนาะ ครับ ผมคนมาท่านไปเที่ยวนะครับอาจจะได้เซฟตี้ผ้าปิดจมูกนะครับเนาะเจลล้างมือนะครับ ก่อนจับสิ่งบายของนะครับเนาะนะครับ เพื่อลดความเสี่ยง การติดเชื้อนะครับ คือจะมาบอกกับพี่น้องนะครับในมื้อนี้ก็คือนะครับ พูดเรื่อง ครับพูดถึงนะครับเรื่องราวนะครับการเป็นอยู่นะครับ ช่วงเทศกาลนะครับ รวมไปถึง ในการค้าการขายได้ขอบคุณพี่น้องขอบคุณพี่น้อง ถือว่าเป็นโอกาสดีๆหลังจากที่อุยอุดรพาเพลินไปลงคลิปนะครับ มาหลายมื้อหลายวันเนาะนะครับก็ วันนี้ก็สามารถสร้างความอบอุ่นให้พี่น้องได้เข้ารับชมรับฟังนะครับในช่วงกินข้าวกินน้ำก็ได้ นะครับเรียนเชิญพี่น้องนะครับเนาะนะครับได้มากินข้าวกินน้ำนำกันครับโอยูนำพาเพลินมื้อนี้ครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆเด้อพี่น้องย้ำอีกรอบนะครับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับลาบเป็ดนะครับ ลาบเป็ดนะครับเนาะ ต้มนะครับปีกเป็ดนะครับจาก PC นะครับ CP บ้านบ่อน้ำนะครับเนาะนะครับ สดทุกวันนะครับดีทุกวันนะครับอันนี้ผักกาดหน่อยนะครับ คะน้าหน่อยนะครับกรอบกรอบพี่น้องหากินกับป่นที่เสียบครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับโอยูรำมาเพื่อนสิไว้เพียงส่ำนี้โอกาสหน้าพ้อคลิปใหม่ไปเรื่อยทางช่อง YouTube นะครับของโอยูรำพาเพื่อนนะครับเนาะนะครับ โอยูรำพาเพื่อนขอให้พี่น้องนะครับจงนอนหลับฝันดีนะครับทุกๆคนทุกๆท่านนะครับในทุกๆคืน ตลอด ทุกๆเดือน ตลอดวันนะครับ ตลอดมื้อตลอดทุกๆเดือนตลอดปีตลอดไปกันแล้วนะครับ โอยูรำพาเพื่อนขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีครับ ให้อยู่ดีมีแฮงพี่น้องทุกท่านนะครับเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงมีความสุขความเจริญในวันข้างหน้าต่อๆไปในปีข้างหน้าต่อๆไปก็แล้วกันนะครับครับผมโอเคครับ โอกาสหน้าพ้อคลิปใหม่ไปเรื่อยๆเรื่อยทางช่อง YouTube นะของอุยอุดรพาเพลินกันแล้วนะครับ ครับผม